ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนีพบกันในวันที่5สิงหาในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า หวมยิ่งใหญ่และพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเียนหู้และสามัคคีทาห่วมกันในมือนี่ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมมารกโกบททีเก้าข้อที่33ถึงข้อที่37พระธรรมมารกโกบททีเก้าข้อที่33ถึงข้อที่37ก็ได้ปรากฏเรลืองราวและเนื้อในดังต่อไปนี่ พยสูเจ้ากับพวกสาวกได้มาทอดเมืองคาเปนาอุ่มเมื่อเข้าไปในเฮือนแล้วพระงลงก็ถามพวกสาวกของพระงลงว่าเมื่อมาตามทางนั่นพวกเจ้าได้ทกเถียงกันถึงเรื่องอย่างพวกเพิ่นมิดเงียบอยู่และเมื่อตามทางนั่นพวกเพิ่นได้ทกเถียงกันว่าผู้ใดจะเป็นใหญ่ที่สุดในทางกลางพวกเพิ่นฉะนั่นพระยสุเจ้าจึงนั่งลง และเอิ้นพวกสาววกสิสองคนมาพระองค์กาวแก่พวกเพลินว่าถ้าผู้ใดอยากเป็นผู้ต้นก็ให้พู้นั่นเป็นผู้ปายและเป็นผู้หับไส้คนทั้งปวงแล้วพระองค์ก็เอาเด็กน้อยผู้หนึ่งมายืออนอยู่ต่อหน้าพวกเพลินและก็อุ้มเด็กน้อยนั่นและกาวแกพวกสาวกว่าถ้าผู้ใดก็ตามที่ต้นหับเด็กน้อยคนหนึ่งอย่างนี้ในานามของเ้า ผู้นั่นก็ต้อนหับเหาและผู้ใดที่ต้อนหับเหาผู้นั่นก็บ่ได้ต้อนหับเหาเท่านั้นแต่ยังต้อนหับพระองค์ผู้ที่ได้ไส้เฮามาเหมือนกันทานผู้ฟังที่ขลุกคัดเบิกเป็นที่ฮักของผู้คนทางภาคเหนือของอังกฤษ ท่านประกาศข่าวประเสริฐในดินเดนแถบนั่นในศตวรรษที่เจ็ดท่านให้คำปรึกษาแกกษัตริย์และมีอิทธิพลในกิจการของรัฐหลังจากท่านเสียชีวิตและได้มีการสร้างเมืองเดอรัมเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านแต่มลรดกที่ขัดเบิกปะไว้ยังมีความยิ่งใหญ่ในอีกหลายๆด้านหลังจากภัยพิบัติทำลายภูมิสันฐานภาคนั่น คัดเบิกได้ไปเยี่ยมเมืองที่ได้ับผลกระทบเพื่อให้กำลังใจคณะอธิษฐานออกจากหมู่บ้านทานกวดเบงวายังมีไผ่ที่ต้องการให้ทานอธิษฐานเพื่ออีกหรือบบมีหญิงคนหนึ่งพวกมกอดลูกไว้แน่นนางสูญเสียลูกชายไปแล้วหนึ่งคนและคนที่นางกอดอยู่ก็กำลังจะตายคัดเบิกอุ้มเด็กน้อยที่ป่วยมาอธิษฐานและจูบหนาา้าผาก บทตองย่านท่านบอกกับนางเพราะจะบมีผู้ใดในครอบครัวของนางต้องตายอีกแล้วมีรายงานว่าเด็กชายผู้นั่นรอดชีวิตท่านผู้ฟังที่ขารพเทื่อหนึ่งพระเยซูเจ้าทรงอุ้มเด็กชายในน้อยคนหนึ่งเพื่อสอนบทเรียนเรื่องควมยิ่งใหญ่โดยกาววาถ้าผู้ใดก็ตามที่ต้นรับเด็กน้อยคนหนึ่งอย่างนี้ไว้ในนามของเขา ผู้นั่นก็ต้อนหับเฮาการหับผู้ใดในวัฒนธรรมของสาวหยิวหมายถึงการหับไส้ผู้นั่นในแบบเดียวกับที่เจ้าภาพต้อนหับแขกเพราะว่าเด็กน้อยควรจะหับไส้ผู้ใหญ่บบแมนผู้ใหญ่หับไส้เด็กน้อยความคิดนี้จึงเป็นเรื่องหน่าตกใจพระประสงค์ของพระเยซูแม่นยังความยิงใหญ่ที่แท้จริงแม่นการยอมหับไส้ผู้ที่เน้นน้อย,อยและตำต้อยที่สุด ท่านผู้ฟังที่เคารพที่ปรึกษาของกษัตริย์ผู้ทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์เมืองที่ถูกสร้างเพื่อระลึกถึงท่านแต่ในสวรรค์อาจบันทึกเรื่องลาวของเคทเบิร์กว่าท่านสังเกตเห็นแม่ผู้โศกเศร้าและจูบหน้าผากของเด็กน้อยที่ป่วยท่านมีชีวิตที่ทอมใจสะท้อนให้เห็นถึงพระเจ้าผู้เป็นองค์เจ้านายของท่าน ท่านผู้ฟังที่ขลรพเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังถูกฐานคิดและใครขวรเบิ่งน้ำกันว่าเมื่อคิดถึงผู้ยิงไงในประวัติศาสตร์ภาพอย่างเข้ามาในความคิดของเจ้าเจ้าจะเหตุตามควมยิ่งไงในแบบของพระเยซูเจ้าได้แนวใดและก็มาถึงช่วงสุดท้ายของมานะาประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วงใจกันอธิษฐาน ข้าแดพระเจ้าโพรด่วยข้าพระงให้ทอมใจลงยอมหับไสผู้อื่นข้าพระองค์จึงอธิษฐานโดยควมเสือในน้ำสือพระเยซูคริสเจ้าอาเมน